ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลากันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะ Fluk fishing go นะฮะ มาแล้วครับสำหรับทริปนี้เราจะพามาตกชิงหลิวกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะ Fluk ก็พามานั่งเล่นอยู่ คลองสองคลองหลวงกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะฮะปลาจะยังคงกินอยู่หรือเปล่านะฮะ และก็ตรงจุดนี้นะฮะที่น Fluk เคยมาตกแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็ ช่วงนั้นปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์เล็กมากๆเลยนะฮะ แต่รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าปลามันจะโตขึ้นบ้างหรือเปล่านะฮะไปครับไปตามรุ้นตามเชียร์กันเลยนะฮะ เดี๋ยวลืมไปนะฮะอุปกรณ์ที่น Fluk ใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นคันระยะ 3.6 นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่น ไม้ตายตะกั่ววิ่งเบ็ด1ตะขอนะฮะ ไปครับตามลุ้นตามเชียร์กันเลย ไปครับ นี่นะฮะ ไม้แรกของเรา ลุยกันเลยนะครับ วันนี้มาให้ดูอาการทุ่นด้วยนะฮะ เดี๋ยว Fluk จะให้ดูอาการทุ่นอย่างเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะฮะว่าปลาจะ <laughs> กินหรือเปล่านะครับ ก็นานมากนะฮะ ที่น้อง Fluk ไม่ได้มา ตกชิงหลิวนะฮะ สงสัยคงจะลืมวิชาไปหมดแล้วดูแล้ว ช่วงนี้ปลาคลองเปรมก็ ไม่ค่อยที่จะกินเหยื่อแล้วนะฮะเอาง่ายๆว่าไม่กินเหยื่อเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำคลองเปรมค่อนข้างที่จะโอ้โหน้อยมากๆเลยนะครับ ปลาก็ ไม่กินเหยื่อแล้วนะฮะ เหยื่อที่น Fluk ใช้ในวันนี้นะก็เป็น เหยื่อสูตรเดิมของน Fluk เองนะครับเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะ ลองแล้วจะติดใจนะครับ ไม้แรกของเราก็ยังคงเงียบๆนะฮะ ไม่รู้ว่าปลามันจะมีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ขับรถผ่านมาก็วันนี้ไม่ค่อยมีนักตกปลาเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาไปตกที่ไหนกัน ทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เอาละครับ เหมือนมีอาการนะฮะ ทุ่นเราเดินนะฮะ วัดที่ครับ โอ้โห เอาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห จิ๋วน้อยฮะ <laughs> ปล่อยครับ ปล่อย เล็กเกินไปนะ โอ้โห มาตัวแรกก็ไซส์กระจิตริดเลยนะฮะ ไอเราก็คิดว่ามันจะโตแล้วมันก็ยังไม่โตนะปลาพูดถึง ไซส์เล็กๆนี่ก็ตั้งแต่อะไรอะช่วงฤดูฝนนะฮะเอาละถอน ถอน โอ้โหถอนที่สวย แต่ไม่โดนลุยกันต่อฮะ อย่างน้อยก็ยังมีอาการนะฮะ เอาแล้วครับ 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 วัดดู โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว อะไร <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ แสดงว่าฝูงปลาเล็กมันยังคงอยู่นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอาแล้วครับ ถอน โอ้โห ไม่โดนแล้วครับ แสดงว่าเล็กจริง ๆ นะ พูดถึงว่ามันก็กินอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะไซส์เล็กมาก ๆ เลยนะครับ แบบที่ว่าเล็กจริงๆนะฮะ เพราะว่าวัดไม่ติดเลย ทั้งที่วันนี้นะ Fluk ก็ใช้เบ็ดค่อนข้างที่จะเบอร์เล็กนะฮะ วันนี้ใช้เบอร์ 0.5 นะครับ มีการขยับนะครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าเหยื่อแล้วนะฮะ ดูครับ เอาละครับ กินโยกไปโยกมาอยู่นะฮะ เอาละครับ ไหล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 ลง ไหลลง วัด วัดเรียบร้อยอุ้ยหลุด โอ้โหเฮ้ย มีไซส์นะครับ มีไซส์เมื่อกี้ ไซส์ดีอยู่นะฮะ ที่หลุดไป ไปครับ ลุยกันต่อฮะ <laughs> อย่างน้อยเมื่อกี้ก็เจอตัวปลาแล้วนะ แต่ว่าเอาขึ้นมาไม่ได้นะฮะ หลุดไปนะครับ นี่ก็เป็นทริปแรกนะฮะ ในปีใหม่ในปีนี้นะครับ ที่น้า Fluk ได้ออกหมายนะครับเอาละถอน วัดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ใส่ก็ดูก่อนนะฮะ ยังไม่ผ่านนะฮะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลาครับ ยังไม่ผ่านจริงๆ ก็ยังเล็กเหมือนเดิมนะฮะ มาทีไรก็เล็กเหมือนเดิม นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวจิ้วเดียวฮะ ปล่อยเลยครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่เหงานะครับ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆ แต่ว่าไซส์ก็เล็กจัด <laughs> ดูครับ โอ้โห ลงปุ๊บทุ่นเราก็มีการทันทีเลยนะฮะ ปลาน้อยเอาละครับ เริ่มมีการจะถอนขึ้นมาไหม <laughs> เอาไง ถอนแล้วฮะ วัดเรียบร้อย โอ้ไซส์นี้โอเคอยู่นะฮะ ไซส์นี้พอได้ครับ ไซส์นี้พอได้ ไปครับ เรามีปลาแล้วนะฮะเมื่อกี้ ใส่เมื่อกี้ก็ประมาณสัก3 นิ้วกว่าๆได้นะฮะ ยังพอทนนะ พูดถึง นี่ครับ เอาแล้วครับ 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 เรียบร้อยครับ โดนอีกตัว ใส่โอเคอยู่นะฮะ ใส่โอเคอยู่ ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วครับ มีอาการมีอาการนะฮะโอ้โหหลุดเฟรมไปแล้วครับ ถอนขึ้นมาเรียบร้อยโดน โดนโดนโดน ใส่โอเคอยู่นะฮะ ลุยกันต่อเลย พูดถึงว่าเหยื่อของนกฟุกนี่ก็เล่นได้หลากหลายนะฮะทั้งหน้าดินชิงหลิวนะฮะ เอาละครับ มีอาการอีกแล้วนะฮะ มีอาการอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว จะจมหรือถอนเอาละฮะถอนถอนจมเรียบร้อย เรียบร้อย โดนโดน ใส่ดีใส่ดี ใส่สวยเลยตัวนี้ ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะ ตอนนี้เริ่มมี ไซส์ที่สวยเข้ามาแล้วนะฮะ จากแรกๆที่ เราเจอก็เป็นไซส์แว้นๆนะ ไซส์จิ๋วๆเลยไม่ใช่ไซส์แว้นฮะไซส์จิ๋ว ตอนนี้เริ่มมีไซส์ที่สวยแล้วเอาละครับ ทุ่นเริ่มมีการขยับตัวอีกแล้วนะฮะ เอาแล้วเอาถอนขึ้นมาเรียบร้อยโดนอีกแล้วนะฮะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว สวยงาม ไปครับ ลุยกันต่อ ไซโบโบจะเข้ามากินเหยื่อหรือเปล่า แต่คงคิดว่าคงน่าจะไม่มีนะฮะ ของสองนี่ส่วนมากก็มีแต่สายแว้นนั่นนะครับ แต่ว่าน้าฟุกก็ยังไม่ มาลองตกหน้าดินดูนะครับ เผื่อมันอาจจะกินก็ได้นะฮะไซส์ใหญ่แต่ส่วนมากก็คงไม่รอดตัวเล็กๆนะฮะเข้ามาหาเหยื่อก่อน ว่าจากที่มองดูนะฮะก็เหมือนเดิมครับลอยเป็นฝูงดำนะฮะ ไซส์แว้นๆทั้งนั้นเลยเอาละครับถอนขึ้นมาเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ มีไซส์นะฮะ ไซส์ดีนะฮะ โอ้โห ไซส์ดีไซส์ดี ตามหามานานฮะไซส์อย่างนี้ เรียบร้อย นี่ครับโอ้โห ไซส์นี้ถือว่า ใหญ่นะฮะ <laughs> สำหรับปลาคลองสองนี่ฮะ ไซส์สวยมาแล้วโอ้โหไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง <laughs> ลุยกันต่อฮะ เริ่มมีไซส์ดีๆเข้ามากินเหยื่อแล้วนะฮะเอาแล้ว มีการแล้วนะฮะ มีการอีกแล้ว ไหลลงไปแล้ว เอาไงเอาไง รอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะสวยๆโดนอีกตัวฮะ ใส่ดีใส่ดีอยู่ มาแล้วครับ หลังจาก ที่เจอไซส์เล็กๆไปเยอะนะฮะ ตอนนี้ไซส์4 นิ้วเริ่มเข้ามากินเหยื่อแล้วนะครับ ไปครับ ลุยกันต่อเลยฮะ พอลงปุ๊บครับ มีอาการแล้วนะฮะ มีอาการ มีอาการ แบบนี้หน่อยสิครับ ค่อยตื่นเต้นนะฮะ การตกปลาทุ่นของเราขยับนี่ก็ถือว่า มีได้รุ้นตลอดนะครับ ว่าปลาที่เข้ามากินเหยื่อ เอาแล้วถอน เรียบร้อย โดนอีกตัว โดนอีกตัวนะฮะ ไซส์ดี ไซส์ดีอยู่ ไซส์นี้ผ่านนะครับ <laughs> ถ้าการถอนแบบเมื่อกี้นี่ส่วนมากก็เป็นปลาเล็กนะฮะ นี่ฮะ บางทีก็ไม่อยากจะวัดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาน้อยนะฮะ เอาละครับ เอาละครับ ยังไง ยังไง อาการอย่างนี้ วัดสิครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย โดน โดน สวยงาม ส่วนมากที่ได้มาพักหลังนี่ก็ส่วนมากก็ไซส์โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าช่วงแรกๆนี่จะเป็นฝูงปลาเล็ก โอ้โห ดูครับ ถอนอย่างเงี้ย วัดดูสิครับ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห เหยื่อเพิ่งลงน้ำไปเองนะฮะ <laughs> โดนเลยครับ ถอนขึ้นมาพรวดเลย อุ๊บ ร้อย ใสสวย ใสสวย โห แบบเมื่อกี้ เหยื่อลงน้ำปุ๊บ ทุ่นถอนพรวดขึ้นมาเลยนะฮะ ถือว่าตอนนี้ปลาเข้าเหยื่อเร็วมากๆเลยนะครับ พูดถึง แบบนี้ก็วัดบันเทิงเลยครับวันนี้ วัดสนุกสนุกเลยนะฮะ เอาละครับ มีการแล้ว ถอนขึ้นมา ไม่โดนนะฮะ ถอนขึ้นมาหมุดดอกเลย ยังไม่โดนนะครับ เม็ดนี้ไม่พลาด เอาแล้ว เอาแล้ว ถอนขึ้นมาหมุดดอก ถอนขึ้นมาหมุดดอก เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ใสสวยเลย ลุยกันต่อครับ ลมดีมากเลยครับวันนี้ ลมเย็นสบายๆนะ เอาละครับ เอาละครับ กดทุ่นเรา เอาไง เอาไง เรียบร้อยฮะ โอ้โห ไม่โดนนะฮะ ตอนนี้นะฟุกคิดว่า น่าจะโดนฝูงปลานิลเล็ก เข้าเหยื่อแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าวัดยังไงก็ไม่ติดนะฮะ สังเกตปลาขึ้นน้ำแป๊บๆแป๊บๆนะฮะ ปลาเล็กนะฮะ อย่างน้อยก็ดีกว่าทุ่นของเราไม่ขยับเลยนะครับ เอาละฮะ พูดไม่ขาดคำ อาการทุ่นออกแล้วฮะ เอาละครับ ถอนลุบเรียบร้อย โดน มาแล้วครับ ใสงามๆมาอีกตัว ลุยกันต่อครับ ต้องลงให้ตรงจุดนะฮะ ตรงจุดที่เราทอยไว้ครับ เหยื่อจะได้กองอยู่กับที่นะฮะ ถอนขึ้นมา ฟุบ เรียบร้อย โดน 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 ไปครับลุยกันต่อฮะ ถอนขึ้นมาโอ้โห ถอนขึ้นมายังไม่โดนครับ โอเคนะฮะก็ต้องได้เวลากลับกันอีกแล้วนะฮะสำหรับ การที่เราออกมาตกชิงหลิวกันในวันนี้นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายคลองสองคลองหลวงกันนะก็วันนี้ถือว่าปลาก็ยังกินดีเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าไซส์ปลาก็อาจจะยังไม่เท่า คลองเปรมนะฮะคลองเปรมก็ปลาค่อนข้างที่จะไซส์โบแต่ว่าช่วงนี้ปลาคลองเปรมก็จะอาจจะไม่กินแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูสรุปผลงานของทริปนี้กันดูนะฮะว่าน้าฟุกจะมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนครับไปดูผลปลารวมของเราในทริปนี้กันเลยนะฮะไปครับ หมายที่น้าฟุกตกในวันนี้นะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูผลปลารวมเลยครับเดี๋ยวน้าฟุกจะยกขึ้นมาให้ดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นานแล้วครับที่ไม่ได้ออกมาตกชิงหลิวนะฮะ ช่วงพักหลังๆนี้ก็เล่น ตะกร้อหน้าดินอย่างเดียวนะครับ มาดูครับ ไม่ดูโอ้ นี่ครับ นี่ก็เป็นผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะ โอ้ ได้เรื่องเหมือนกันนะฮะทริปนี้ไม่ธรรมดาเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ สำหรับทริปนี้นะฮะก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะฟุก Fishing Go ช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันทริปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ